ปีนี้ผมให้รองเท้าวิ่งคู่ไหนเป็นรองเท้าวิ่งที่ยอดเยี่ยม ต้องใช้คำว่ายอดเยี่ยม ในแต่ละประเภท ผมคัดมาให้ครับไปดูกันครับ สวัสดีครับ ผมเอ็ม Sneaker On Sight นะครับ ปีนี้เนี่ยรองเท้าวิ่งนับว่าออกเกือบครบแล้วนะ เกือบครบคือประมาณ 95% 97 98% มันจะเหลือแบบหลุดๆบ้างครั้งคู่ 2 คู่อะไรเงี้ย แต่จากที่ผมตามข่าวแล้วเนี่ย ตัวที่สำคัญสำหรับปีนี้ออกครบหมดแล้ว แล้วผมได้ลองทั้งหมดทั้งปีเนี่ย ผมก็เลยจะคัดมาให้ว่าอันนี้คือแบบเน้นๆ หัวๆแล้ว ซึ่งใน list นี้ก็จะแบ่งประเภทหลากหลายครับ Daily Trainer Tempo Race Shoe ต่างๆ นานา และจะขอใส่ Disclaimer ก่อนว่ามันจะไม่ใช่ list แบบว่าทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ผมใส่แล้วผมชอบไม่ใช่ครับ บางคู่ใน list นี้ผมชอบ บางคู่ใน list นี้ผมไม่ชอบด้วยซ้ำแต่ผมยอมรับว่ามันใช้ได้ดีจริงๆ แต่ทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ผมทดลองแล้ว ผมรู้ว่านี่คือ product ที่ดี กล้าที่จะแนะนำจริงๆ ซึ่งจะมี 2 part part แรกจะเป็น part ที่ผมอยากแนะนำส่วน part ที่2นี่จะเป็น part ที่ค่อนข้างที่จะส่วนตัว นั่นคือผมใช้อันไหนแล้วผมรู้สึกดีกับมันมากๆอะไรเงี้ย เป็นรสนิยมส่วนตัวซะเยอะ แต่จะไม่ทำให้ทุกคนสับสนครับ ไปดูเลยดีกว่าครับ ทุก list จะมีรองเท้าประมาณ 2-3 คู่เท่านั้น จะไม่คัดมาเยอะ เดี๋ยวจะมากเกินไป ไปครับ ประเภทที่ 1 ครับ Daily Trainer of the Year พอเปิดมาปุ๊บมันกลายเป็นรองเท้า 2 คู่ที่ผมใช้เยอะมากที่สุด ซึ่งผมจะบอกว่าทุกประเภทเนี่ยมันค่อนข้างจะอธิบายได้เคลียร์ ยกเว้นประเภทนี้ Daily Trainer เพราะว่า Daily Trainer เนี่ยคือรองเท้าที่เราอยู่กับมัน Daily อ่ะ 70-80% ของการซ้อมทั้งหมดเนาะและมันมีเยอะมาก นอกจากเทคโนโลยีหรือ feeling ที่ดีจริง ๆ แล้วเนี่ย สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่ารองเท้ากับตัวเราเนี่ยมันเข้ากันได้มากแค่ไหน แนะนำว่าให้ย้อนไปดูวิดีโอ Daily ที่จริงใจ อันนั้นผมสามารถพูดได้เต็มที่กว่า เพราะว่าการจะแนะนำ Daily คู่หนึ่งเนี่ยมันหลากหลายมากๆนึกออกไหมครับ บางคนเท้าแบนนะก็ต้องใช้อันนี้ บางคนวิ่งช้าใช้อีกอัน บางคนวิ่งเร็วใช้อีกอัน บางคนวิ่งเร็วแต่ชอบใส่รองเท้าช้า ใช้สลับอีกอันอะไรเงี้ย Daily ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะใช้ความรู้สึกชอบลงไปเยอะครับในการเลือกของแต่ละคนนะ ซึ่งผมให้เป็น 2 คู่นี้ครับ นั่นคืออันแรก ASICS Gel Nimbus 27 เป็นรองเท้าที่ผมมี 2 คู่ ซึ่งรวมกัน 2 คู่ผมน่าจะใช้ประมาณ 500 กิโล และในฐานะคนที่ทำรีวิว และมีรองเท้าเยอะมากๆ การที่จะใช้รองเท้ารุ่นหนึ่ง500 กิโลเนี่ย 3 ปี 3 4 5 ปีแล้วมั้งที่ผมไม่มีประสบการณ์นี้มาก่อน นั่นคือใช้เยอะขนาดนี้ เป็นรองเท้าที่cushion เยอะดียอดเยี่ยมเลย แล้วมันเหมาะกับการซ้อม daily แบบที่เราซ้อม easy ที่เป็น easy จริง ๆ นั่นคือเราใช้ความเร็วที่เป็นความเร็วต่ำจริง ๆ เราไม่ได้แอบเร่ง เราไม่ได้แอบ speed หนานุ่มและน้ำหนักดีไม่หนืด อันที่ 2 คือ Vomero Plus ครับเรื่องรองเท้าคู่นี้เป็นรองเท้าที่ผมพูดถึงมันบ่อยมากๆ มันเป็นรองเท้าที่balance ดีที่สุดของ Nike ผมกล้าพูดคำนี้ เมื่อเทียบกับทุกๆ รุ่นที่เขามีอยู่เลยตอนนี้ จริงๆ แล้วคล้ายกันมากครับ 2 อันนี้ ต่างกันตรงที่ว่าพื้นของ Vomero Plus เนี่ย มันจะเป็นโฟมที่เขาใช้วัสดุที่มันเหนือกว่าคนละเกรดกับอันนี้ มันทำให้คู่นี้เนี่ยมีทั้งความสบาย support กับ cushioning ที่เยอะพอที่เราจะใช้วิ่ง long run ได้ รวมถึงความทนครับ ใครที่หารองเท้าวิ่ง Daily แบบ Easy จริงๆ เนี่ยสองคู่นี้จะค่อนข้างตอบโจทย์มากๆ ส่วนใครที่รู้สึกว่าDaily เรามันไม่ได้วิ่งช้าขนาดนี้ แค่อยากวิ่งเร็วสนุกขึ้นนิดนึง ก็สามารถขยับขึ้นไปได้เป็น Evo SL New Balance Rebel V5 ทั้งหมดจะอยู่ในวิดีโอนั้นครับ ไปดูวิดีโอนั้นได้ มีแค่รองเท้าบางรุ่นที่ตอนนั้นมันยังไม่ออก ตอนนี้มันออกแล้ว อันนี้เป็นตอนไปดูได้ครับ ประเภทที่ 2 รองเท้าทำความเร็วหรือรองเท้าซ้อม Speed of the Year ของผม ผมให้เป็น 2 คู่นี้ครับ นั่นคือ Puma Fast R 3 หรือ Fast R 3 และ New Balance SC Elite V5 ครับ การซ้อม Speed Work เนี่ยมันจะมีการแบ่งค่อนข้างหลากหลายนะครับ ถ้าเอาลึกๆจริงๆเนี่ยโอ้มีเยอะมีหลายศาสตร์เต็มไปหมด แต่เอาที่เราเข้าใจกันง่ายๆ คือ Interval กับ Tempo Interval คือการวิ่งเร็วสั้นๆ แล้วพักแล้วทำต่อไป ซ้ำๆๆเป็นเซต 400 เมตรอะไรเงี้ย 600 เมตร Tempo คือการวิ่งเร็วขึ้นมาอีกหน่อย ไม่ได้เร็วปี๊ดขนาด Interval แต่ว่าใช้ระยะทางยาวๆ เพื่อให้เราซ้อมให้มันอึดกับ pace นั้นที่เราจะใช้แข่ง ความต่างเล็กน้อยที่สำคัญมากๆ ระหว่าง Tempo และ Interval เนี่ย ถ้าเราใช้รองเท้า Tempo นะครับ บางทีเราใช้รองเท้าแข่ง พวกนี้แหละ พวกรองเท้าแข่งวันจริงเลยเพื่อให้ชินด้วย เราใช้ได้นะ แต่รองเท้าที่มันตอบสนองช้าเนี่ย โดยเฉพาะรองเท้าที่นุ่มเนี่ย บางทีมันตบ pace ขึ้นมาเร็ว ไม่พอและไม่ทันกับการซ้อม interval สั้นๆ ยกตัวอย่างนะ สมมติผมซ้อม interval 400 เมตร 10 เซต 8 เซต อะไรก็แล้วแต่ ถ้ารองเท้ามันตอบสนองไม่ดี ผมอาจจะต้องวิ่งสักประมาณ 100 เมตร กว่าผมจะไปถึง pace ที่ผมต้องการ และกลายเป็นว่าผมได้ซ้อม speed จริงๆ แค่ 300 เมตร ที่เหลือจาก 400 เมตรทั้งหมด เพราะผมมัวแต่ใช้เวลาตบ pace ขึ้นมาอะไรเงี้ย อันนั้นก็จะเป็นคุณสมบัติหนึ่งของ interval มันอาจจะต้องตอบสนองเร็วพอสมควร ในขณะที่ tempo เนี่ย สมมุติเราซ้อมสัก 3 โล 5 โล เป็นแบบไม่หยุดเลยนะ ต่อเนื่องนะ บางทีเราค่อยๆไต่ pace ขึ้นมาได้ รองเท้าที่นุ่มหน่อย แต่ว่ามีจังหวะที่ดี transition ที่ดี ก็จะช่วยได้เยอะ ไม่จำเป็นต้องกระชาก pace ขนาด interval สิ่งที่ผมชอบในทั้ง 2 คู่นี้ครับ อย่างแรกคือมันเบามาก มันทำให้เราถึงความเร็วนั้นได้ดีกว่า ได้มีประสิทธิภาพมากกว่า อย่างที่ 2 สิ่งที่ผมอยากได้คือ ผมอยากได้รองเท้าที่ไม่นุ่ม เท่าไหร่ 2 คู่นี้เป็นโฟมที่เหยียบลงไปแล้วค่อนข้างแน่นครับ เวลาตบแรงๆเนี่ยใน interval เนี่ยมันไม่สะท้าน อันนี้เป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆอีกอันหนึ่งสำหรับผม ถ้าผมต้องกระชากความเร็วทุกๆเซตเนี่ยรองเท้าที่นุ่มตบลงไปแล้วบางทีมันสะท้านขึ้นมาบางทีมันปวดตรงนี้บางทีมันรู้สึกตรงขาตรงเข่าตรงอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้จังหวะเราเสียไปเลยผมเลยอยากได้โฟมที่ตบหนักๆได้ อันนี้มันจะเป็นโฟมหนาๆทั้งคู่เลยครับ มันตบได้เต็มเท้าเลย แต่เอาจริงๆมันก็ใช้ปลายเท้าเป็นหลักอะเนาะถ้าเป็น interval เนาะเวลา tempo ก็จะดีเวลามันเต็มเท้าเราเหยียบเต็มๆได้เราชะลอ pace ได้หน่อย ในขณะที่ Puma Fast R3 เนี่ยมันจะเป็นพื้นแบบนี้พื้นที่มันแหว่งลงตรงกลาง มันจะแยกปลายเท้ากับส้นเท้าได้ง่ายกว่า และเวลาตบปลายเท้าเนี่ยมันจะตอบสนองได้ค่อนข้างดี และทั้งสองคู่มีคาร์บอนนะครับ เพราะฉะนั้นความเร็วเนี่ยมันถูกสร้างมาให้ปี๊ดมากๆอยู่แล้วโฟมของ SC Elite 5 เนี่ยเป็นโฟมที่มันจะรู้สึกไม่ได้นุ่มมากเด้งมาก มีอยู่บ้างนะ แต่นิ่ง มันจะคุม pace โหดๆได้นิ่ง ส่วน Fast R3 เนี่ยยิ่งกดยิ่งฟาด มันจะเป็นรองเท้าโหดๆคู่หนึ่งเลย อันนี้ผมจะชอบในการใช้ interval ที่สั้นหน่อย แล้วก็speed สูงๆหน่อย ผมจะชอบอันนี้มากๆ มันตอบสนองได้ดีมากๆ ต่อไปเป็นประเภท Race Day หรือเอาง่ายกว่านั้นคือรองเท้าคาร์บอนละกัน ตัวที่ผมรู้สึกว่านี่คือที่สุดของตลาดแล้ว ในแง่ของการเป็น super shoe ครับ ผมขอเบียดมาเลย 4 คู่ เพราะผมรู้สึกว่านี่คือ 4 คู่ที่ผมกล้าพูดว่ามันเป็น top 4 ของตลาดตอนนี้ เป็นรองเท้าคาร์บอนระยะไกล นั่นคือมาราธอนหรือฮาฟมาราธอน ได้แก่ Method Speed Tokyo Sky ครับ Adidas Adios Pro 4 Puma Deviate Elite 3 ครับ และ Nike Alpha Fly 3 ครับ 2 คู่นี้ออกปีนี้ 2 คู่นี้ออกปีที่แล้ว อ่ะ คู่นี้น่าจะเก่าสุดก่อนหน้านั้นอีกด้วย Adios Pro 4 หรือเขาเรียกกัน Pro 4 เนาะนี่จะเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างได้รับการยอมรับมากๆสำหรับไม่ว่าจะขาแรงแค่ไหน แรงน้อยแรงมากก็จะเป็นอันนี้ตลอด ถ้าเทียบทั้งหมดเลยเนี่ย คู่นี้มันมีความนุ่มความเด้งก็จริง แต่สำหรับผมนะ ผมรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับรองเท้าแฟลตในสมัยก่อนมากกว่าที่ทั้งหมดนี้ มันใช้วัสดุที่มีคุณสมบัติที่เรียกว่า non Newtonian คือพอเรากดพอเราเหยียบเฉยๆเนี่ยมันจะนุ่มครับ แต่พอเราตบเราฟาดยิ่งฟาดแรงเนี่ยวัสดุมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆ มันจะแน่นขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นเหมือนเกียร์นุ่มกับเกียร์แน่น ไอตอนที่มันแน่นเนี่ยมันก็จะกดความเร็วถีบความเร็วได้ดี อันนี้ผมว่าโหดสุดใน list นี้ถ้าจะกดความเร็วสูงสุด Deviate Elite 3 ผมยังชอบมากๆตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็ไม่ว่าช่วงไหนจะเป็นร่างกายแบบไหน นั่นคือ บางช่วงเราซ้อมน้อย บางช่วงเราไม่สบาย หรือบางช่วงเราซ้อมเยอะๆ เราก็จะพยายามวนกลับมาใส่คู่นี้ ใส่ทีไรจะให้ความรู้สึกว่ามันช่วยเราเสมอครับ สมมุติอย่างคู่นี้เนี่ย บางทีถ้าเราซ้อมน้อยเนี่ยพอเราใส่เรารู้สึกเลยว่าเราเอาไม่อยู่ครับ เออมันจะเป็นอย่างนั้นคู่อื่นด้วยนะ แต่อันเนี้ยใหม่ อันนี้จะมีbalance อยู่ ระหว่างความเร็วและ support ที่พอสำหรับ pace ที่ช้าลงอาจจะพูดสั้นๆก็คือใส่ง่ายกว่าครับ เหยียบเต็มเท้า ความนุ่มมีแต่อาจจะดีดแพ้เพื่อนทั้งหมดนี้ แต่ผมคิดว่าไอ้ความดีดน้อยเนี่ยมันทำให้pace ระยะไกลมันนิ่ง และเราเร่งได้จริงๆ ไม่แตกก่อนไม่เร็วเกินไปอะไรเงี้ย และเป็นเหตุผลหนึ่งว่า ไอความ balance กันระหว่างความนุ่มที่น้อยหน่อย ความเด้งที่น้อยหน่อยเนี่ย ความแน่นที่มากกว่าหน่อยกว่าเพื่อนหน่อย มันเป็นเหตุผลว่าทำไมคู่นี้ถึง popular มากในการแข่ง Hyrox ครับ ซึ่งสำหรับผมนะ ผมมีรองเท้า 2 คู่ในใจที่ผมรู้สึกว่ามัน perfect สำหรับ Hyrox นั่นก็คือ Deviate Elite 3 และ Saucony Endorphin Pro 4 ครับ แต่คู่นี้ได้เปรียบกว่าพอสมควร Metaspeed Tokyo Sky เป็นรองเท้าที่ผมรู้สึกว่าโอ้เขาทำไว้ดีมาก ๆ เลยอะ โฟมมันจะเป็นโฟมผสมกันระหว่างโฟมที่เป็น Pebax กับ ATPU เนาะซึ่งอันนี้คือ ATPU ล้วนๆครับ แต่กลายเป็นว่าอันนี้เขาจูนมาให้ค่อนข้างมีความนุ่มเด้งที่ชัดมาก แต่ก่อนถ้าเป็น Metaspeed ไม่ว่าจะซีรีส์ไหนเนี่ย ต่อให้เขาพยายามทำให้มันนุ่มลงแล้วเนี่ย1 2 3 อะไรก็แล้วแต่มันยังค่อนข้างโหดพอสมควร มันเหมาะกับคนขาแข็งแรงมากๆ แต่เนี้ยมันเป็นตัวแรกที่รู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกละมุนสำหรับนักวิ่งที่ไม่ใช่elite แหละ มันมีความนุ่มให้เราสัมผัสบ้าง แล้วก็ไม่ต้องกระชากเกินไป ถ้าในนี้ทั้งหมดนะครับณตอนนี้ในปีนี้นะ ผมชอบอันนี้ที่สุดนะสำหรับรองเท้า race ระยะไกลจริงๆเนี่ยผมจะค่อนข้างมั่นใจมากที่สุดเป็นอันนี้ Sky นะครับ ส่วน Ace ผมรู้สึกว่ามันยังมีความ compromise อยู่ นั่นคือถ้าเร่งจริงๆเนี่ย ผมรู้สึกว่าหลายคนน่าจะอยากได้โฟมใต้ฝ่าเท้าที่เยอะกว่า ที่ตอบสนองดีกว่าในขณะที่ Ace เนี่ยมันจะเหมาะกับการวางลงไปเต็มๆเท้าแล้วเราใช้ cadence เร่งเอาเนาะน้ำหนักดีโฟมดี นุ่มเด้งชัดใส่สนุก แล้วก็ performance มันมาจริงๆ คู่สุดท้ายครับ Alphafly 3 เป็นรองเท้าที่ผมใส่ไม่บ่อยเลยตั้งแต่ผมได้มา แต่ผมเอามันกลับมาใส่เรื่อยๆ ตอนแรกที่ผมลองเนี่ยผมรู้สึกยังไง ผมรู้สึกว่ามันใส่ยาก ตอนสักพักไปผมเปลี่ยนร่างกายการซ้อมตัวเองสักพักเนี่ยผมลองกลับมาใส่ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันใส่ยากอยู่ แต่ในจุดนี้สำหรับผมนะครับณช่วงในเวลาช่วง 2 ปีเนี่ยสำหรับผมตอนนี้นี่คือ peak fitness แล้วในช่วง 2 ปีนี้ ผมกลับใส่ Alphafly แล้วยังรู้สึกว่านี่คือรองเท้าที่ competitive ที่สุดเป็นคู่แข่งที่ยังน่ากลัวมากๆ เมื่อไหร่ที่เขาลงแข่งเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะแซงทุกคนได้เสมอ และยิ่งผมอยู่ในร่างกายที่ซ้อมมาดี ซ้อมมาแน่น พอใส่ Alphafly ปุ๊บมันจะปล่อยพลังครับผมรู้สึกแบบนั้น 4 คู่ครับคาร์บอน Recovery Shoe หรือ Max Cushion ที่ดีที่สุดของปีนี้ครับ ผมให้ 3 คู่นี้ Nike Vomero Plus ครับ Nike Vomero Premium ครับ และ Brooks Glycerin Max ครับ คู่แรกยังคงเป็น Vomero Plus ครับ สิ่งหนึ่งที่มันอยู่เดี๋ยวจะได้เห็นมันอีก <laughs> ใน list ต่อ ๆ ไปด้วยนะ คือมันเป็นรองเท้าที่ตอบโจทย์ของมันเองและตอบโจทย์ได้ไกลกว่านั้น ตระกูลนี้แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยมันควรจะเน้น support มากกว่า performance ด้วยซ้ำคนที่แบบรู้สึกว่าเออเราร่างกายไม่แข็งแรงหรือว่า balance ไม่ดีมีอาการบาดเจ็บอะไรแบบนี้ไอ้รองเท้าพวกนี้มันเป็นรองเท้าที่เอาไว้ป้องกันเยอะๆอะโดยที่ในวงเล็บเงียบๆเนี่ย คนใส่ก็จะรู้ว่าเออเราวิ่งเร็วไม่ค่อยได้จะใส่รองเท้าคู่นี้ หรือวิ่งเยอะๆก็อาจจะเจอ ข้อบกพร่องอะไรบางอย่างที่มันใส่มาเยอะเกินเนาะเพื่อป้องกันปกป้องขาเราสุขภาพเราอะไรแต่กลายเป็นว่า Vomero Plus เนี่ย go beyond โจทย์นั้นตอบโจทย์ได้มากกว่านั่นคือ นอกจากเป็นรองเท้า Max Cushion แล้วก็ยังเป็นรองเท้าที่วิ่งยาวได้จริงๆสำหรับคนที่แม้กระทั่งไม่ต้องการ Max Cushion ก็ตาม อย่างที่ผมบอกไปในรีวิวเต็มๆผมให้อันนี้เป็นรองเท้าที่ดีมากๆ สามารถข้าม Vomero 16 แล้วมาซื้ออันนี้จะตอบโจทย์ได้ดีกว่าทุกอย่างเลยครับ และราคาตอนนี้เราก็เห็นโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะมากๆ ตอบโจทย์ได้หลายคนทั้งคนที่แบบต้องการมากๆ เช่นแบบบาดเจ็บเยอะหรือคนที่ไม่ได้ต้องการเลย แต่ต้องการแบบกด pace ให้ช้าลงในวัน Recovery เนาะ ก็จะเป็นอันนี้ได้ดีมาก คู่ที่ 2 Vomero Premium ครับ คู่นี้ผมใช้เวลา test กับมันอยู่พอสมควรนะ ปกติรองเท้าที่เทคโนโลยีมันพุ่งๆ เยอะๆ แบบนี้ผมจะรู้สึกว่าเออบางทีมันโชว์เทคโนโลยีมากกว่า performance แต่กลับกลายเป็นว่ามันใช้งานได้จริงๆ และยิ่งใช้งานมันเยอะมากขึ้นเนี่ย มันก็ยิ่งตอบสนองเราได้ดีในโจทย์ของ Recovery หรือ Max Cushion นะครับ อันนี้คือ Max สุดๆ แล้วพื้นมันหนา 5 เซนครึ่งอะครับ เหมือนจะย้วยแต่ไม่ย้วยเกินไป เหมือนจะ support ไม่ดีแต่จริงๆใช้ได้ถ้าเราชินกับสมดุลของมันแล้ว วิ่งไปเรื่อยๆ จนเรารู้ว่าเราต้องลงน้ำหนักประมาณนี้เออเราจะค่อนข้างควบคุมมันได้ เป็นรองเท้าคู่ที่ช่วยชีวิตผมในช่วง long run บางวันเหมือนกันบางวันที่ผมต้อง long run แบบเยอะๆเลยแบบ 16 18 อะไรเงี้ย บางทีครึ่งแรกผมใช้คู่นี้ เพื่อที่ให้มัน save leg นั่นคือยังพยายาม save ขาเราอยู่ ไม่ให้มันล้าเกินไปก่อนที่เราจะเร่งในครึ่งหลังอะไรเงี้ย อันเนี้ย work เลย สุดท้ายครับ Brooks Glycerin Max อันนี้เป็นรองเท้าที่เป็น Max Cushion และเป็นโฟมที่ดีมากแล้วนะครับ นี่เป็น Super Critical Foam สูตรของ Brooks เอง หลายคนชอบรองเท้าคู่นี้เป็น Daily มาก ๆ แต่สำหรับผม ผมรู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ คู่นี้มีฟังก์ชันที่ดีมาก ๆสำหรับการ Recovery นั่นคือวิธีการฉีดโฟมของเขาครับ โฟมมัน feeling โอเคมาก ๆ อยู่แล้ว ทั้งนุ่มทั้งเด้งน้ำหนักไม่เยอะ และหนาให้มันหนาเนาะสิ่งที่เขาทำคือ ถ้าเราดูใกล้ๆเราจะเห็นว่าโฟมมันเป็นเหลือบๆสีขาวขุ่นๆกับเขียวข้างในใช่ไหมครับ ไอ้สีเขียวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นโฟมที่อยู่ชั้นข้างในครับ แล้วมีสีขาวขุ่นๆเนี่ยเคลือบอยู่อีกชั้นหนึ่งไอ้ชั้นข้างนอกที่เคลือบอยู่เนี่ยมันแข็งกว่า มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นภาชนะที่มันหุ้มเอาไว้ ไม่ให้ข้างๆมันย้วยเกินไปและไม่เกิดอาการแบบนี้ ใครมีปัญหาเรื่องเท้าข้อเท้าที่ไม่ดีเนี่ยหรืออาการเท้าผิดเท้าล้มอีกสักพอประมาณนะครับคู่นี้จะช่วยได้เลยครับด้วยฟังก์ชันนี้ครับและเป็น feeling ที่ดีด้วย 3 คู่ครับ Max Cushion Best All Rounder รองเท้าที่ตอบโจทย์ได้แทบทั้งหมดเลยและได้ดีด้วยใช้อะไรก็ได้สารพัดประโยชน์ 3 คู่นี้ครับ คู่แรกแน่นอนครับ ASICS Mega Blast คู่ที่ 2 Adidas Evo SL ครับ และคู่สุดท้าย ASICS Sonic Blast ครับ ผมให้ 3 คู่นี้ตอบโจทย์ได้แบบได้กว้างได้ดีสารพัดประโยชน์ในการวิ่งนะครับ ถ้ารองเท้าเดินนี่อีกวิดีโอหนึ่งไม่ใช่ topic นี้แหละ โจทย์ที่ผมรู้สึกว่า all rounder เนี่ยสารพัดประโยชน์แบบนี้มันต้องตอบคืออะไรบ้างอย่างแรก มันต้องเป็นรองเท้าที่เอาไว้ใช้ daily ได้ ก็คือมันต้องมีสมดุลที่ดีพอในการวิ่งที่ช้าลงหรือว่าเก็บสะสมระยะเยอะๆ อย่างที่ 2 คือต้องเร่งความเร็วได้และได้ดีด้วย หมายถึงว่าถ้าเราเข้าโปรแกรมซ้อมอย่างน้อยๆนะครับ tempo ความเร็วสูงแต่ยังไม่สูงสุดเนี่ยมันต้องตอบสนองได้และใช้งานได้จริงๆ ถ้าจะเป็นความเร็วสูงสุดปี๊ดเนี่ยผมไม่คาดหวังให้มีรองเท้าคู่ไหนในโลกนี้ทำได้ เพราะว่ามันไม่มีครับ <laughs> มันจะเป็นรองเท้าที่ขาดเกินไปหมด ซึ่ง 2 โจทย์นี้มันจะประกอบด้วยองค์ประกอบอีกหลายๆ อย่างในโจทย์นั้น คือถ้าคุณเป็น daily ได้คุณต้องทนพอ ถ้าคุณเป็นทำความเร็วได้น้ำหนักคุณต้องดีพอ เทคโนโลยีของโฟมต้องเยอะพอและตอบสนองความเร็วได้ดีมากพอ ในขณะเดียวกันเวลาช้า เวลานักวิ่งกด pace ลงคุม pace ช้าๆเนี่ยคุณก็ต้องไม่พยศเกินไปไม่เร่งเกินไป 3 คู่นี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆ คู่แรก Mega Blast ครับ Mega Blast สำหรับผมเนี่ยนี่คือรองเท้าที่อยู่ใน 3 คู่ที่ผมใช้มากที่สุดในปีนี้รวมถึง Nimbus อันนั้นด้วยเนาะอันนั้นเยอะสุดแล้ว แล้วก็เป็นอันนี้อีกคู่หนึ่งโดยเฉพาะช่วงนี้ที่ผมซ้อมยาวเท่าที่ผมใช้งานมาจริงๆผมมี 2 คู่นะครับ ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ได้หลากหลายมากๆ จนผมก็คิดออกได้ยากเหมือนกันว่ามันมีรองเท้าคู่ไหนที่เคยทำแบบนี้ได้ด้วย วิ่งช้าได้ easy ได้ มี support มากพอ มีความสบายพอได้ เร่งความเร็วนิดนึง กดลงไปโฟมตอบสนองเลยครับ ซ้อมยาวเนี่ยองค์ประกอบดีมาก น้ำหนักดี support ดี cushioning ดี และไม่เคยเห็น อันนี้พูดจริงๆนะ ใครนึกออกคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์หน่อย ผมไม่เคยเห็นรองเท้าคู่ไหนที่รู้สึกว่าถ้ามันเป็นระยะมาราธอนนะครับ มาราธอนเลยนะ นี่คือคู่เดียวที่ใช้ซ้อมหลาย ๆ หลากหลาย รวมถึงใช้วันวิ่งมาราธอนจริง ๆ เนี่ย ในคู่นี้คู่เดียวได้เลย ได้เลยจริง ๆ โดยที่มันโอเค ถ้าเราซ้อม interval คู่นี้อาจจะไม่ไปไม่ถึงอะแต่ tempo อะคู่นี้ได้ใช้แข่งวันจริงด้วย pace แข่งจริง ๆ อันนี้ก็ได้เหมือนกันและซ้อมเบาๆกดลงมาได้ และไม่ใช่ได้เฉยๆนะครับ ทุกโจทย์นะครับ ได้ดีด้วยครับ ใครนึกออกว่ามีคู่ไหนเป็นอย่างนี้บ้างบอกหน่อยเพราะคิดไม่ออกจริงๆ คู่ที่ 2 ครับ Evo SL Evo SL มันได้รับการพิสูจน์จากหลายคนแล้วว่ามันโอเคจริงๆ ตอนที่ผมลองรองเท้าคู่นี้ครั้งแรกอันนี้ผมมีเวลาอยู่แค่พอประมาณในการ test ก่อนที่จะรีวิว ซึ่งมันมีรีวิวตัวเต็มขึ้นไปแล้ว พอเวลามันผ่านมาสักปีหนึ่งเนี่ยเราเห็นแล้วว่า Evo SL มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ตอนแรกผมคิดว่ารองเท้าคู่นี้เหมาะกับ Speed Work เหมาะกับคนที่มีความเร็วนิดหนึ่ง ด้วยโฟมที่เขายกมาจาก Adios Pro 3 เลย นี่คือ super foam เลยโดยที่ไม่จูนไม่อะไรเลยนะครับ นี่คือ super foam ดีๆ pure ๆ เลย ตอนนั้นรู้สึกว่าเราใช้ Easy ไม่ได้ เพราะรองเท้ามันเร็วเกิน เร็วเกินพอสมควรเลย แต่ตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าที่อเนกประสงค์มากๆสำหรับคนที่มี Pro 3 หรือ Pro 4 อยู่ในมือแล้วอยากได้รองเท้าตัวซ้อมที่แบบมันครอบคลุมก็จะเป็นอันนี้ แต่ว่าทั้งปีเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นแล้วว่า Evo SL เป็นรองเท้า Daily ของหลายๆ คนใส่ได้และพัฒนาตัวเองได้ด้วย ผมก็เลยยกให้ว่าคู่นี้จริงๆแล้วมันมีจุดหนึ่งที่มันจะลงตัวสำหรับคนอีกหลายๆ คนในการใช้เป็นรองเท้าซ้อม Daily โจทย์ที่มันตอบเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นรองเท้าทำความเร็วที่ดีและดีค่อนข้างดีมากๆด้วยถ้าเทียบกับราคาแต่โจทย์ข้างล่างที่มันตอบการวิ่งที่ง่ายกว่าเบากว่าเนี่ยมันตอบโจทย์อีกหลายๆคนด้วยผมก็เลยรู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่อเนกประสงค์มากๆอีกคู่หนึ่งครับสุดท้ายครับนี่คือรองเท้าที่ค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากๆอยากจะหาข้อติของมันแต่ว่าน้อยมากๆและยังคิดไม่ออกจนถึงทุกวันนี้นั่นคือ ASICS Sonic Blast ครับต้องบอกก่อนว่าในโจทย์ของมันแล้วเนี่ยมันทำได้ดีมากๆนั่นคือรองเท้า Daily ที่มีความเร็ว จริงๆแล้วมันคืออันนี้ครับมันคือคู่แข่งของอันนี้เนาะแต่สำหรับผมผมว่าอันนี้ควบคุมความเร็วในการวิ่งได้ช้าลงเนี่ยง่ายกว่าอีกมีความรู้สึกของเนี่ยทรงที่เป็นแบบเต็มเท้าไม่คอดมากโฟมที่ไม่เด้งเกินไปมีความนุ่มอยู่ด้วยและเร่งความเร็วมันจะเป็นการตบซะมากกว่าตบเพื่อให้รองเท้ายุบลงไปเยอะๆแล้วให้คืนแรงออกมาบ้างความสบายมี support มีความนิ่งมีน้ำหนักโอเคก็เลยรู้สึกว่าในโจทย์ของมันเนี่ยที่เป็น daily ที่บวกความเร็วเนี่ย มันตอบได้ดีมากๆแล้วมันตอบเกินไปอีกสักหน่อยหนึ่งด้วยผมว่าคู่นี้จะใช้ได้แทบทั้งหมดเลยกับคนที่ซ้อม daily ในแบบ pace ที่สูงนิดนึงมี tempo มี interval ผมว่าอันนี้ได้หมดเลยครับค่อนข้างทำมาดีนะซีรีส์ FF Turbo Square ของ ASICS Best Underrated Model รองเท้าที่ถูกมองข้ามแต่จริงๆแล้วใช้งานได้ดีดีกว่าที่กระแสมันเป็นครับที่2คู่นี้ครับคู่แรกครับ ASICS Sonic Blast และ Mizuno Neo Vista 2 ครับ Sonic Blast ผมบอกไปแล้วเนาะอันนี้มันตอบโจทย์ได้ดีกว่ามากๆเพียงแต่ว่ากระแสของ Mega Blast มาแรงมาก จนมันกลบไปหมดที่สำคัญอันนี้ราคาดีด้วยครับเป็นรองเท้าคู่ที่ผมทำให้ผมนึกถึงรองเท้าอย่าง Zoom Fly 1 หรือ Zoom Fly ตัวแรกถ้าใครทันเนาะเป็นรองเท้าที่โอ้ใช้ซ้อมได้ยาวๆเลยอ่ะมันทำมาดีจริงๆมันเป็นส่วนผสมที่ใส่เข้าไปแล้วทุกอย่างมันสมดุลดีมากๆมันอาจจะไม่ได้พีคมากสำหรับความนุ่มความเด้งความเร็วน้ำหนักอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าสมดุลมันดีมากๆแล้วเป็นสิ่งที่ผมพูดอยู่เสมอว่ารองเท้าวิ่งที่ดีเนี่ยผมมองหารองเท้าที่ balance ดีครับอีกคู่หนึ่งที่ผมรู้สึกว่า คนอาจจะพูดถึงน้อยด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อาจจะของมาไม่พอไม่ได้มีเห็น marketing อะไรมากนักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านี่คือรองเท้าที่ใส่สนุกมากๆคู่หนึ่งครับโฟมที่เขาทำมาเนี่ยนี่เป็น super foam นะครับมันมีความนุ่มเด้งที่ชัดและเยอะนุ่มเยอะมากๆแต่เขาใส่แผ่นเข้ามาข้างในนี้ครับมันก็จะมีแผ่นไนลอนอยู่ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับไม่ได้เป็นคาร์บอนเป็นรองเท้าที่ใส่สนุกมากจริงๆแล้วผมรู้สึกว่ามันสามารถพาการซ้อมเนี่ยไปได้ดีกว่าที่คิดเสมอใส่ซ้อม easy บางวันที่เราอยากยก pace ขึ้นมาอยากกด pace หน่อยเนี่ยมันตอบสนองได้ดี ความนุ่มของมันที่ easy ได้เนี่ย ปรากฏว่ามันสามารถเด้งได้ดีด้วย ตอบสนองกับ pace ที่แรงขึ้นมาหน่อย เป็นรองเท้าที่ไหลลื่นมากๆ smooth มากๆ ในเรื่อง transition และเทคโนโลยีดีครับ ถ้าส่วนตัวเลยเนี่ย ผมยังชอบคู่นี้มากๆอีกคู่หนึ่ง และให้มันอยู่ใน most underrated เพราะว่ายังมีกระแสที่น้อยมากๆ แต่คู่นี้ใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆครับ ประเภทสุดท้ายของ part แรกครับ ที่ผมจะให้รางวัลนั่นคือ Running Shoe of the Year อยู่ใต้โต๊ะนี้แหละครับ อยากให้ ทุกคนใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งในการเดาในใจก่อนจะใครมือไวจะพิมพ์คอมเมนต์เลยก็ได้ว่า คิดว่ามันคือรุ่นไหนเอาแบบคู่เดียว อันนี้ผมมีคู่เดียวเลยครับ รองเท้าวิ่งที่ มันเป็นรองเท้าของปีนี้เลยอ่ะมันเป็นแบบที่สุดของปีนี้แล้วอ่ะมีในใจยังครับ เฉลยครับ ผมให้คู่นี้เป็น Running Shoe of the Year ครับ Adidas Evo SL ครับ จริงๆ กระแสตอนที่มันเปิดมาตอนแรกเนาะกับถึงตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะต่างกัน ตอนแรกที่มันเปิดมาตอนปลายปีที่แล้วนะครับ กระแสคือว่านี่คือรองเท้าซ้อมทำความเร็วที่ดีที่สุดคู่หนึ่งในตลาด และบทสนทนามันจะอยู่ในวงของกลุ่มนักวิ่งแบบนักวิ่งจริงจังอะนักวิ่งทำความเร็วอะซะส่วนใหญ่ครับเพราะหลายคนลองแล้วในช่วงแรกๆแล้วรู้สึกว่าโอ้อันนี้ดีมาก แต่ช่วงกลางปีมาจนถึงตอนนี้เนี่ยจนถึงปลายปีเนี่ยรองเท้าคู่นี้มันกลับเข้าไปอยู่ในเทรนด์ของนักวิ่งมือใหม่ หรือนักวิ่งที่เราไม่ใช่นักกีฬาหรือเราไม่ได้มีตารางซ้อมจริงจังอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราวิ่งด้วยจุดประสงค์อื่นๆ ที่นอกเหนือจากเวลาความสำเร็จชัยชนะมันไม่ใช่เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องอื่นๆเนาะนักวิ่งแบบนี้ที่ไม่ได้เน้นความเร็วมากกลับใช้รองเท้าคู่นี้ได้ด้วย และเป็นที่รักของหลายคน ตอนแรกที่มันอยู่ในโจทย์รองเท้าทำความเร็วเนี่ยผมรู้สึก ตอนนั้นนะผมรู้สึกว่ามันจะชนะรองเท้าหลายๆคู่ในปีนี้แล้วมีสิทธิ์ติด top top ใช้คำว่า top top นะครับ รองเท้าหัวหัวของปีเนี้ยแต่พอเวลามันผ่านมาจนถึงตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่มีคู่ไหนแล้ว ที่มันเปลี่ยนการวิ่งมันสร้างความเปลี่ยนแปลง ในสังคมนักวิ่งหรือว่าในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยกลายเป็นกระแสที่ว่าทุกคนออกมาวิ่งกันมากขึ้นมากจริงๆเนี่ยได้มากเท่าคู่นี้ และในทางกลับกันนะครับประสิทธิภาพของมันเนี่ยถ้าเราไม่นับเรื่องกระแสเลยเนี่ยผม ก็ยังให้คู่นี้อยู่ตรงนั้นได้เช่นกันครับนี่คือรองเท้าที่ ปีนี้เนี่ย คือปีของเขาแหละทุกอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงทุกกระแสที่มันเปลี่ยนมันมากขึ้นมันมีคนออกมาวิ่งเยอะขึ้นมันกิจกรรมที่เรียกว่าวิ่งเนี่ยมันคึกคืนมากขึ้นมากจนมันกลายเป็นกระแสหลักเนี่ยต้องยกให้คู่นี้นะครับ ต้องยกให้คู่นี้จริงๆและไม่มีปีไหนที่ผมรู้สึกว่ามีรองเท้าคู่ไหน ที่ ครองเลยอ่ะครองโลกเท่ากับคู่นี้ เป็นคู่แรกตั้งแต่มี Nike Vaporfly ครับ ยกให้เขาจริงๆครับ Evo SL ครับ ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับ part แรกของรองเท้าวิ่งแห่งปี 2025 part ต่อไปเนี่ยจะเป็น part ที่ผมอยากแชร์ส่วนตัวครับ และจะเป็นอะไรที่ผมไม่เคยพูดในการรีวิวด้วยซ้ำครับ เพราะ บางอย่างมัน personal เกินไป บางอย่างมันเป็นความรู้สึกของผมมากเกินไป จนผมต้อง คัดออกจากเนื้อหา คัดออกจากสคริปต์เพื่อไม่ให้คนเข้าใจผิด แต่ part 2เนี่ยจะเป็น part ที่ผมจะเอาทุกอย่างมาพูดให้ฟัง part หน้าใครที่อยากให้ผม list อะไรอีกเผื่อรวมเข้าไปใน part ที่ 2 ได้ด้วยเนี่ย ผมอาจจะเพิ่มเข้าไปให้ด้วย ลองคอมเมนต์มาดูก่อนได้ครับว่าอยากให้จัดอันดับอะไร หรือว่าอยากรู้ว่าอะไรคือที่สุดของปีนี้มากไปกว่าที่เห็นในตอนนี้ ถ้าชอบวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Sneaker On Sight ด้วยนะครับ รวมถึงช่องทางอื่นอย่าง Instagram Sneaker On Sight ครับ และ Facebook Sneaker On Sight ด้วยครับ วันนี้ผมเอมจาก Sneaker On Sight ขอลาทุกคนไปด้วยรองเท้าวิ่งแห่งปีนี้ครับ สวัสดีครับ